สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Machines ช่องที่เราจะพาทุกคนไปพบกับเครื่องจักรสุดล้ำแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องเก็บเกี่ยวขนาดเล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวและประสิทธิภาพสูงสุดในภาคเกษตร นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า Mini Combine สุดยอดนวัตกรรมจากอินเดียที่กำลังได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วเอเชีย รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ถ้าพูดถึงเครื่องเก็บเกี่ยวที่ทั้งเล็ก คล่องตัวและใช้งานง่ายต้องยกให้รุ่นนี้เลยครับ Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า Mini Combine รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และประสบการณ์ยาวนานของบริษัท Preet ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรระดับโลก เครื่องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรที่ต้องการประสิทธิภาพสูงแต่ไม่ต้องการลงทุนกับเครื่องขนาดใหญ่เกินไป เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า Mini Combine รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดตัวถังสีดำเงาพร้อมลวดลายสีส้มเข้มดูแข็งแรงและมีสไตล์ทันสมัย ขนาดกระทัดรัดช่วยให้เคลื่อนที่ได้ง่ายในพื้นที่แคบหรือไร่นาขนาดเล็ก ระบบไฟเลดรอบคันส่องสว่างแม้ทำงานในเวลากลางคืนส่วนโครงสร้างถูกผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง ทนทานต่อทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะฝนตกหนักหรือแดดแรงก็ยังคงทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม มาดูกันที่หัวใจหลักของเครื่องกันบ้างครับ เครื่องยนต์ Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบขนาด เจ็ดสิบหก แรงม้าที่ให้พลังสูงแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบระบายความร้อนแบบเทอร์โบทำให้เครื่องทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ร้อนจัดเหมาะสำหรับงานเก็บเกี่ยวในพื้นที่กว้าง หรือในฤดูที่ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง ระบบเก็บเกี่ยวของรุ่นนี้ถือเป็นจุดเด่นที่สุด ตัวเครื่องสามารถเก็บเกี่ยวข้าว ข้าวสาลีถั่วเหลืองและพืชผลอื่นๆได้อย่างแม่นยำใบมีดตัดขนาด เจ็ด ฟุตทำจากเหล็กกล้าคาร์บอนสูงพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ช่วยให้ตัดได้เรียบสวยไม่ทำลายต้นพืชนอกจากนี้ยังมีระบบคัดแยกเมล็ดแบบ Dual Cleaning ที่ช่วยให้เมล็ดที่ได้สะอาดขึ้น ลดการสูญเสียได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นทั่วไปในตลาด อีกหนึ่งจุดที่น่าประทับใจคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ออกแบบมาให้สามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ชื้นแฉะหรือพื้นดินไม่เรียบ ระบบช่วงล่างแบบ Heavy Duty Suspension ทำให้เครื่องนิ่งและมั่นคงในทุกสภาพพื้นที่ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเกียร์ แปด สปีดที่ปรับได้ทั้งแบบแมนนวลและอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรมือใหม่หรือมืออาชีพ ห้องคนขับของ Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า Mini Combine ก็ถูกออกแบบให้สบายและปลอดภัยที่สุดในคลาสเดียวกัน เบาะหนังปรับระดับได้พร้อมแผงควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงค่าการทำงานต่างๆ เช่นความเร็วเครื่องอุณหภูมิและปริมาณน้ำมันอย่างชัดเจนระบบเสียงเตือนอัจฉริยะจะส่งสัญญาณทันทีเมื่อมีปัญหา เช่นเครื่องร้อนเกินไปหรือน้ำมันใกล้หมด ในด้านเทคโนโลยีรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังมาพร้อมระบบ Smart Harvest Monitoring ที่สามารถบันทึกข้อมูลผลผลิตปริมาณพื้นที่ที่เก็บเกี่ยวและเวลาทำงานทั้งหมดโดยสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปของ Preet ได้แบบเรียลไทม์เกษตรกรจึงสามารถวางแผนการทำงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้น สำหรับการบำรุงรักษา Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า Mini Combine ถูกออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงง่ายทุกชิ้นส่วนสามารถถอดออกได้อย่างรวดเร็ว มีระบบหล่อลื่นอัตโนมัติช่วยลดการสึกหรอของชิ้นส่วนต่างๆ และยังมีระบบตรวจสอบอัตโนมัติที่จะแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบการบำรุงรักษา หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องขนาดเล็กแบบนี้จะรับงานหนักได้ไหม คำตอบคือได้แน่นอนครับเพราะ Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า Mini Combine ผ่านการทดสอบการทำงานกว่า สองพัน ชั่วโมงในทุกสภาพภูมิประเทศทั้งพื้นที่ลาดชันพื้นดินโคลนและพื้นที่แห้งแล้งผลลัพธ์ออกมาดีเกินคาดทั้งความทนทานความเร็วในการเก็บเกี่ยวและความประหยัดเชื้อเพลิง ในด้านความปลอดภัย Preet ให้ความสำคัญอย่างมากเครื่องมีระบบ Emergency Stop ที่สามารถหยุดการทำงานของเครื่องได้ทันทีในกรณีฉุกเฉินรวมถึงระบบป้องกันการลื่นไถลในขณะปีนเนิน ซึ่งช่วยลดอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับเกษตรกรในประเทศไทยเครื่องรุ่นนี้เหมาะมากโดยเฉพาะในภาคกลางและภาคอีสานที่มีพื้นที่เพาะปลูกขนาดกลางถึงเล็ก เพราะขนาดของเครื่องไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายผ่านถนนในหมู่บ้าน อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันและใช้แรงงานน้อยลงมาก เมื่อพูดถึงราคาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หลายคนสนใจ Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า Mini Combine ปี สองพันยี่สิบหก มีราคาประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและอุปกรณ์เสริม ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ได้รับ เสียงของเครื่องยนต์ก็ถือว่าเงียบกว่ารุ่นก่อนมาก เหมาะสำหรับทำงานในพื้นที่ชุมชน ไม่รบกวนเพื่อนบ้านระบบกันเสียงและลดแรงสั่นสะเทือนในห้องขับขี่ช่วยให้คนขับทำงานได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้า สำหรับใครที่เน้นความสะดวกสบายรุ่นนี้ยังมีระบบ Auto Unloading Grain Tank ที่สามารถเทเมล็ดออกจากถังได้โดยอัตโนมัติภายในไม่กี่นาที เพิ่มความรวดเร็วในการทำงานและลดการสูญเสียเมล็ดข้าว พูดได้เลยครับว่า สองพันยี่สิบหก Preet แปดร้อยสี่สิบเก้า Mini Combine คือเครื่องเก็บเกี่ยวรุ่นเล็กที่ใจใหญ่ ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยดีไซน์แข็งแรงประหยัดพลังงานและดูแลรักษาง่ายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่าและประสิทธิภาพ และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการเกษตร ที่แสดงให้เห็นว่าอนาคตของเกษตรกรรมไม่ใช่แค่แรงงาน แต่คือเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุน ถ้าคุณชอบเครื่องจักรเกษตรสุดล้ำแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Royal Machines เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมก่อนใครทั้งเครื่องเก็บเกี่ยวรถแทรกเตอร์รถตัดหญ้าและอีกมากมายจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสุดยอดเครื่องจักรแห่งอนาคต ที่จะทำให้คุณเห็นว่าเทคโนโลยีไม่ได้อยู่แค่ในเมืองใหญ่ แต่กำลังเปลี่ยนโลกของเกษตรกรรมให้ฉลาดและยั่งยืนมากขึ้นทุกวัน